เรื่องหนุ่มๆนะครับเป็นไงบ้างเรื่องหนุ่ม
แม่ถามหลายรอบมากเลยเรื่องหนุ่มๆถามแม่บ้างได้ไหมแม่ไหนหนุ่มๆแม่คนไหน
ๆอันนี้เรื่องนี้อันนี้ออกข่าว
เอาตุ๊กแก
หนุ่มทุกคนตุ๊กแกเลยไหมแม่ <laughs> หยอกหยอกหยอก
อะไรยังไงบ้างเรื่องหนุ่ม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ๆเอาจริงเราคิดไหมว่า
ไม่ได้ปิดกั้นแต่ยังไม่มีช่วงนี้ยิ่งโควิดอีกไม่เจอใครเลย
เออเราไม่คิดหรอกว่าสวยก็สวยทำไมยังไม่มีเข้า
ไม่เกี่ยวสวยสวยหรือไม่หรือว่าเป็นยังไงก็ตามไม่เกี่ยวว่าจะมีแฟน คนสวยหลายๆคนก็ไม่มีแฟนคน มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องสวยไม่สวยอ่ะการจะมีแฟนอ่ะมันอยู่ที่ใจอ่ะมันอยู่ที่ความชอบกันน่ะ
ไม่มี
ไม่เกี่ยวกับฉันเลย
ไม่มีเข้ามาเลยเหรอ
<laughs> ไม่มีอ่ะพี่สาวมีแต่สแกมเมอร์ โอเคปะ DM สแกมเมอร์เป็นแบบพิมพ์มายาวๆอะไรเงี้ยคือเคยเปิดไปครั้งหนึ่งก็ตกใจว่าทำไมมีภาษาอะไรต่างชาติแบบ ส่งมาเยอะจังวะคืออะไรเนี่ย อ๋อสแกมเมอร์ฉันดูออกนะฉันดูออกฉันแยกแยะได้ว่านี้ผู้ชายจริง <laughs> อันนี้ผู้ชายไม่จริง
แล้วอันไหนคนจริงแล้วคนไม่จริงด้วยใช่ไหม
เออแยกได้แยกได้จริงๆนะคะ
อืม อย่างไรเขาบอกว่าแกต้องเป็นสายฝ่อหรือเปล่า
ก็ไม่ติดสายฝอก็ไม่ติดแต่ยังไม่ไปต่างประเทศยังไม่ได้ออกเลยตอนนี้แม่จะไปฝอจากไหนเอาถ้าเรารู้จักกันในโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เจอนะอันนี้พูดเฉยๆแต่เราไม่รู้ว่าตัวตนจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เจอจ้ะ
แต่ว่ามีคนดีองค์ DM มาไหม
มีก็บอกไงสแกมเมอร์
แต่ไม่ถือว่า
ก็ได้บอกแล้ว <laughs> หน้าแปลกๆหน้าแล้วบางคนนะใช้รูปเดียวกันด้วย ทำไมมันมาหลายบริษัทจังเลยว่าสแกมเมอร์นี้มาเยอะจังเลยอย่างงี้
เออ ไอ้จริงเราว่าเราคิดว่าเราเหมาะกับแบบไหนแบบอ่ะผู้ชายไทยหรือฝรั่งหรือเกาหลีที่เราชอบ
เหมาะกับคนที่จริงใจ เพราะเราเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองมากเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจะต้อง หนึ่งคือ ทำให้เรารู้สึกว่า ชอบเราหรือว่ามีความรู้สึกดีๆจริงๆแล้วก็ไม่น่ากลัวเกินไป
อืม
<laughs> แบบสแกมเมอร์ไม่ได้
เอออ่ะคุณแม่มีแบบว่าถามไหมว่าเรื่องความรักของลูก
แม่ไม่ถามเพราะแม่รู้ แม่จนแม่ไปคุยกับน้องในบางครั้ง แม่เป็นห่วงพี่เหมือนกันนะลูก พี่ไม่มีเลยจริงๆลูก
แสดงว่าแม่อยากให้เรามีบ้าง
ไม่ขนาดนั้นแต่แม่แค่รู้สึกว่าเราก็โตแล้วก็คือถ้าถึงเวลาแม่เขาไม่ได้ปิดกั้นแต่แม่เขาจะเป็นห่วงเรามากกว่าเพราะเราไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยแม่เขาจะห่วงในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่าเพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เขาเป็นห่วงตอนที่ถ้าเจอแล้วเราจะ แบบไหวไหมอะ balance เรื่องงานเรื่องความรักนู่นนี่นั่นได้ไหมอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมแต่ว่า
ทำไมให้หนูพูดเยอะจังเลยเรื่องนี้
จริงๆแม่มีให้น้องช่วยหาไหม
ไม่มีค่ะไม่มี แม่เขาไม่ได้ คือแม่ก็คือแม่เนาะแม่เราก็คือแม่เราอ่ะเขาก็ห่วงเป็นห่วงและห่วงลูกอยู่แล้วแล้วเขายิ่งรู้ว่าเราเป็นคนยังไงเขาก็ไม่อยากให้ คนอื่นๆที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเยนี่มันน่ากลัวนะ
เหรอหรือเป็นสายฝอตามน้อง
ไม่รู้ไงถ้าเป็นฝรั่งไม่ได้รู้จักเราเยอะก็ เนาะเขาไม่รู้นะว่าเราเป็นคนยังไงโอเคเลย <laughs> เขาไม่รู้ว่าเราบ้าขนาดไหนแบบหมายถึงว่าพูดเยอะพูดแยะพูดแทนคนอื่นเนี่ยพูดเป็นคำพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายคิดเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเปิดใจไหมใครจะเข้ามา
แก้มว่าอยู่ที่การเข้ามาของแต่ละคนด้วยค่ะ ใช่มันไม่ได้อยู่ที่เปิดใจไม่เปิดใจ มันไม่ได้การเข้ามาแล้วบอกว่าคนนี้จะเป็นแฟนเลยมันบางทีเข้ามาเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรู้จักคนหนึ่งก็ได้ ยิ่งยุคนี้อ่ะ มันไม่ได้ เราอยู่ได้อ่ะเราอยู่ได้นะตอนนี้เรายังอยู่ได้เราอยู่ได้จริงๆด้วยเราไม่โกหกไม่ต้องเป็นห่วงเรา
ไม่เหงา
ไม่เหงา แม่ ตอนนี้สำคัญคืองาน อันเนี้ยเข้ามาเถอะ นะคะจ้างค่ะดิฉันยินดีเหลือเกิน
เรียกว่าถ้าเกิดให้เลือกผู้ชายกับงานกับเงิน
เนี่ยแม่หนูขายงานหนู
ให้เลือกว่าผู้ชายกับเงิน
เงิน
ชัดเจน
ใช่จ้าเพราะว่าต้องดูแลครอบครัวจ้ามีงานมีเงินคือที่สุดแต่ว่าเข้ามามีเงินด้วยโอ๊ยไม่ติด เพราะว่าไม่ต้องเพราะเราสามารถที่จะแบบ ฉันก็มีนะเธอก็มีนะโอ้ไม่ยุ่งกันเรื่องเงินโอเคเลยอย่างงี้ไง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ